ACV70 ไมล์80,000 โลฮะผู้ชมคันนี้เนี่ยราคาคุ้มๆนะฮะแล้วก็ผิวพรรณ body โครงสร้างอะไรต่างๆภายในเนี่ยสวยมากๆนะคันนี้ได้เป็นโครงสร้างเกรด A ไปใช้งานนะครับสำหรับตัว Camry 2.0G นั่นเองนะปี 2019 นะครับราคา 729,000 บาทนะฮะใครที่สนใจเนี่ยเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างแล้วก็ออปชันรายละเอียดตัวรถกันรอบคันเลยนะชมภายในสวยๆนะฮะได้คันนี้ไปใช้งานเนี่ยคุ้มค่านะครับคุ้มราคาแน่นอนนะฮะรถสไตล์ผู้บริหารนั่งสะดวกสบายนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ได้ฮะอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 นะครับ ใครสนใจแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อให้จบได้เลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมช่องท็อป Camry มือ2นะฮะวันนี้เอา Toyota Camry 2.0G ปี 19 มาให้ชมกันนะสำหรับตัว ACV 70 นั่นเองนะครับไมล์ใช้งานแค่ 85,000 โลฮะชมเสนอขาย 729,000 บาทนะครับผ่อนฟรีดาวน์ได้ครับอยู่ประมาณเดือนละ 12,000 ตลอดอายุสัญญานะครับดอกเบี้ยพิเศษเนี่ยเริ่มต้นแค่ 2.79% เท่านั้นนะครับใครสนใจคันนี้เดี๋ยวผมพาชมรายละเอียดตัวรถกันรอบคันเลยนะครับสำหรับคันนี้เนี่ยรับประกันให้นะครับว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือว่าตัดต่อตัวรถไม่มีกับสีกอไม้นั่นเองนะครับคันนี้โครงสร้างคุณภาพเกรด A นะครับ ใครสนใจคันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้ดูคลิปต่อกันได้ยาวๆเลยนะคุณผู้ชมหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่อยู่ใกล้ๆนะกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยสามารถเดินทางเข้ามาชมรถตัวจริง หรือว่ามาทดลองขับคันนี้ได้เลยนะครับเพชรยนต์นะฮะการันตีคุณภาพรถมือ 2 อันดับ 1 ของประเทศนะครับรางวัล Champion of the Year ปีล่าสุดนะฮะมั่นใจในเรื่องของโครงสร้างตัวรถได้เลยคันนี้เอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวๆ 10 ปี 15 ปีแน่นอนฮะคุณผู้ชม แล้วก็ราคาดีด้วย แถมได้ไมล์หลักหมื่นไปนะ 85,000 โลเท่านั้นนะครับเรามาเริ่มนะฮะกันที่ด้านหน้าเลยนะครับไฟหน้าเนี่ยเขาจะได้มาเป็นไฟโปรเจคเตอร์เรียบร้อยนะครับไฟ Daytime Running Light แล้วก็ไฟตัดหมอกคู่หน้าเนี่ยเขาติดตั้งมาให้นะครับสำหรับคันนี้สีดำดุๆเลยฮะคุณผู้ชมเอาไปใช้งานขับขี่เสริมบารมีกันนะครับช่วงปีใหม่นี้นะฮะหาของขวัญแล้วก็หารถไว้ใช้งานสักคันเนี่ยก็ต้องคันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเอามาถ่ายให้คุณผู้ชมรับชมกันเป็นรถคุณภาพเกรด A ที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสำหรับตัวโฉม ACV70 นะฮะการใช้งานดีครับช่วงล่างดีๆนะฮะเป็นปีกนกอิสระขับขี่ smooth เกาะท้องถนน แล้วก็ภายในเนี่ย Camry เนี่ยเขาจะเน้นของเรื่องความปลอดภัยนะครับในการขับขี่แล้วก็ความสะดวกสบายนั่นเองนะครับเอาไปใช้งานนะฮะไม่มีผิดหวังแน่นอนฮะผู้ชมกระจังหน้าก็สีดำสีเดียวกับตัวรถนะครับคันนี้ผิวพรรณ body อะไรต่างๆคมสวยนะครับรับประกันให้เลยว่าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะ สำหรับตัวล้อนะฮะได้มาเป็นล้อแม็กเดิมแท้นะครับจาก Toyota Disc Brake ติดตั้งมาให้ 4 ล้อเลยนะครับตัวล้อเนี่ยได้เป็นขอบ 16 นะฮะดอกยางลึกๆแบบนี้ใหม่ๆนะผู้ชมนะครับโครงสร้างเนี่ยสภาพเกรด A นะครับโช้คอัพเดิมแท้นะฮะมี mark QC มาให้ด้วยนะครับสำหรับโครงสร้างภายในซุ้มล้อก็อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะครับรถคันนี้นะครับเหลี่ยมสันตัวรถ ต่างๆนะครับก็ไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้มนะฮะแล้วก็กระจกข้างเนี่ยสามารถพับเปิดปิดระบบไฟฟ้านะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวในตัวและที่สำคัญ เวลาเราถอยจอดเนี่ยเขาจะปรับระดับสายตาให้เองอัตโนมัตินะครับสำหรับคันนี้มี blind spot มาให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์เตือนมุมอับสายตานั่นเองนะครับติดตั้งมาให้เรียบร้อยในคันนี้นะครับการใช้งานดีอยู่แล้วฮะ Camry นะครับแล้วก็มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะครับสัญญาณ auto alarm สัญญาณการขโมยมีให้นะฮะกระจกเดิมแท้โตโยต้าทุกบานนะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยรอบคันเลยนะผู้ชมนะครับบริเวณตรงกระจกนะฮะตกแต่งมาด้วยเส้นโครเมียมรอบกระจกเลยคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับที่ปลดระวางมาการดูแลรักษาการ maintenance อะไรต่างๆก็จะเข้าศูนย์เช็คศูนย์อยู่ทุกระยะแน่นอนสบายใจได้นะครับได้คันนี้ไปนะฮะใช้งานได้อย่างเต็มที่สบายใจหายห่วงได้เลยนะครับ สำหรับตัวไฟท้ายนะครับได้มาเป็น LED Light Guiding เป็น Full LED นั่นเองนะครับสวยงามแล้วก็ไม่มีรอยแตกร้าวรอยคราบเหลืองต่างๆเกาะติดแต่อย่างใดสำหรับตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะฮะเตือนสิ่งกีดขวางมีมาให้นะครับในคันนี้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับความปลอดภัยดีอยู่แล้วนะสำหรับตัว Camry เนี่ยเขาเป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับที่จะเน้นของเรื่องความสะดวกสบายในการขับขี่ แล้วก็ความปลอดภัยของคนนั่งและคนขับนั่นเองนะฮะ โอ้สวยงามมากคันนี้นะครับได้ไปใช้งานคุ้มค่านะในราคาแค่ 729,000 บาทนะครับมาก่อนได้ก่อนนะผู้ชมนะฮะคันนี้ไมล์85,000 โลด้วยนะครับ สำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะครับก็กว้างๆแบบนี้ครับผู้ชมพาชมโครงสร้างสภาพคันหลังนะยังเห็นรอยสปอตเมดักชัดๆแบบนี้เลยฮะผู้ชมไม่มีชนท้ายมาแน่นอนคันนี้สบายใจได้นะครับมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะฮะตรวจรถให้ก่อนปล่อยรถนะครับครอบคลุมถึง 274 จุดรอบคันเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะเรามีทีมช่างทีมจัดซื้อจัดหารถที่มีคุณภาพให้คุณผู้ชมแน่นอนนะฮะ นี่ครับพวกเครื่องมือนะครับอะไหล่แม่แรงก็อยู่ครบเลยคันนี้ล้ออะไหล่ยางอะไหล่มีมาให้ครบคันนะครับสำหรับตัวโครงสร้างนะฮะยังเห็นรอยซีลทางมะพร้าวชัดๆแบบนี้อยู่เลยครับผู้ชมนะครับนี่ไม่มีตัดต่อตัวรถมาแน่นอนนะผู้ชมสปอร์ตเมดอาร์ครายละเอียดโครงสร้างยังเห็นชัดแบบนี้อยู่เลยนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 นะคุณผู้ชมตลอดอายุสัญญาด้วยพี่ๆท่านไหนสนใจคันนี้เนี่ยรีบติดต่อมาเลยนะครับเดี๋ยวจะพลาดเอานะเพราะว่าเซลล์ของเราเนี่ยมีกว่า 30-40 ท่านนะฮะขายบนพื้นที่ออนไลน์นะครับนี่ครับโอ้โหฝาท้ายก็ตัวน็อตเนี่ยไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับหลายเดิมแน่นอนฮะคุณผู้ชมคันนี้นะครับไฟท้ายไทยโคอิโตะนะฮะอยู่สภาพเดิมทุกจุดพรมสักหลาดก็ไม่มีรอยขูดขีดฉีกขาดแต่อย่างใดนะคันนี้นะครับคุ้มค่าฮะรถหน่วยงานเขาดูแลดีอยู่แล้วนะครับและยิ่งได้ Camry ไปใช้งานเนี่ยชมเสริมบารมีไปเยอะเลยนะครับนะเอาไว้ใช้ช่วงปีใหม่นี้นะครับพาครอบครัว พาพ่อแม่พาแฟนไปเที่ยวนะครับนั่งสะดวกสบายช่วงล่างนิ่มๆนะช่วงล่างใหม่ TNGA นะครับ TNGA เนี่ยย่อมาจากอะไรนะครับก็คือ Toyota New Global Architecture เขาจะเป็นดีไซน์ของตัวรถที่เปลี่ยนมาใหม่นะครับทั้งภายในและภายนอกนะฮะ ช่วงล่างปีกนกอิสระนะครับการขับขี่ smooth มากยิ่งขึ้นนะครับเกาะท้องถนน อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพาชมโครงสร้างกันรอบคันเลยสำหรับตัวนี้นะครับนี่ฮะโอ้โห สปอร์ตไม่น้านะครับเรียงเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยฮะชมนะครับคันนี้ไม่มีชนข้างพลิกคว่ำมาแน่นอนรับประกันให้นะครับหากตรวจพบนะฮะว่าเราดัดแปลงรถมาเนี่ยเรายินดีคืนเงินให้เต็มจำนวน 100% นะครับสบายใจได้นะเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวนะฮะสำหรับรถมือ2คุณภาพเกรด A จากเพชรยนต์นะครับนี่ฮะ น็อตเสาบีนะครับด้านขวามือก็ไม่มีร่องรอยการแกะแงะนะครับสติ๊กเกอร์ อยู่สภาพเดิมทุกจุดนะฮะเจ้าของเดิมหน่วยงานเดิมนะฮะเติมลมยางไนโตรเจนนะครับแล้วก็น็อตเสาบีด้านล่างก็อยู่สภาพเดิมนะฮะคันนี้สครับเพจใหม่ๆเลยฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวพวกรอยคราบขี้ดินนะฮะที่เกิดจากการขึ้นไปรีวิวการไปขับขี่ทดลองขับเนี่ยเดี๋ยวผมให้แม่บ้านทำความสะอาดออกให้นะครับนี่ฮะน็อตเสา A ก็อยู่สภาพเดิมนะครับนี่โอ้โหให้ดูภายในกันสักเล็กน้อยนะครับคันนี้เนี่ยเป็นรถเข้าใหม่นะผู้ชมสภาพโอ้โหใหม่เอี่ยมเลยนะฮะได้คันนี้ไปใช้งานคุ้มมากๆนะฮะ 729,000 บาทได้เป็นตัว 2.0G ปี 2019 นะครับไมล์ 85,000 โลฮะผู้ชมถือว่าน้อยมากๆนะครับปกติเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะวิ่งไมล์แสนกว่านะครับที่เพชรยนต์นะแต่ว่าคันนี้เนี่ยไมล์ 80,000 เท่านั้นนะครับ นี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับนะพวกโครงสร้างนะครับต้องซื้อกับที่ที่ไว้ใจได้ของเพชรยนต์เราเนี่ยคัดแต่คุณภาพเกรด A ไม่มีเอาเกรด B เกรด C มาขายแน่นอนนะครับ นี่โอ้โหรอยครีบระบบโรงงานนะครับอยู่สภาพเดิมนะฮะก็จะคีบตัวรถไปจุ่มถังสีในขั้นตอนการผลิตนั่นเองนะครับแสดงว่าเดิมแท้แน่นอนคันนี้นะครับภายในก็กว้างๆนะครับเดี๋ยวผมพาชมนะออปชั่นภายในนะฮะรอกันอีกสักนิดหนึ่งนะครับคันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 12,000 ฮะคุณผู้ชมนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นแค่ 2.79 นะครับถือว่าต่ำมากนะครับเพราะว่าของเพชรยนต์เราเนี่ยเป็น dealer รายใหญ่นะครับที่ใหญ่ที่สุดในมินบุรีแล้วก็ได้รับรางวัลระดับประเทศมาด้วยนะครับ ธนาคารเนี่ยก็ จะปล่อยเรทดอกเบี้ยของเราเนี่ยให้ต่ำนะครับ ก็ดีนะฮะสำหรับตัว เรทดอกเบี้ยนะฮะนี่ฮะโอ้โห สวยนะฮะโครงสร้างอะไรต่างๆนะครับตัวรถพี่ๆท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดนะฮะอยากออกรถกับเพชรยนต์นะสามารถออกได้นะครับเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นมีเจ้าหน้าที่เข้าไปวิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านคุณผู้ชมเลยนะครับนะก็ไม่ต้องเสียเวลาในการวิ่งเซ็นเอกสารนะครับมาทีเดียวเนี่ยมารับรถที่เพชรยนต์รอบเดียวเลยนะครับหรือถ้าพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกมารับรถด้วยตัวเองนะผมมีบริการ รถสไลด์ให้นะครับส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย นะครับไม่ว่าจะ500 600โลส่งได้หมด นะครับ สนใจคันนี้รีบติดต่อมาเลยนะฮะเพราะว่าไมล์ 80,000 โลเนี่ยมีแค่คันนี้คันเดียวเท่านั้นและราคา 729,000 บาทด้วยถือว่าได้ไปในราคาคุ้มๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเอาไปใช้งานต่อกันได้ยาวนะไมล์ 80,000 โลนะครับ โอ้โห สวยมากครับคุณผู้ชมนะครับใครสนใจคันนี้รีบติดต่อมาที่ 94496 นะครับหรือจะ add ไลน์ ID มาที่ TOP PRP 92 ก็ได้นะครับ Contact เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นที่ด้านล่างมุมขวาให้นะครับนะแนะนำว่าให้ติดต่อมานะครับสอบถามรายละเอียดในการออกรถนะฮะการจัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะครับขอคนที่เงินเดือนเป็น2เท่าของค่างวดรถนะฮะออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับ คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ 12,000 ขอคนที่เงินเดือน 24,000 ขึ้นไปนะครับออกคนเดียวได้เลยนะฮะขอไม่ติดบูโรนะคุณผู้ชมนะครับไม่ติดเครดิตบูโรก็ออกรถได้นะครับทุกอาชีพนะไม่ว่าจะเป็นอาชีพพนักงานบริษัทข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือว่าเจ้าของกิจการ นะฮะก็ออกรถได้นะครับมี statement มีสลิปเงินเดือนยืนยันรายได้ที่ชัดเจนนะครับมีใบประกอบการค้าก็ออกรถได้หมดนะครับ ทักมานะฮะเดี๋ยวผมดันเคสให้เต็มที่เลยนี่ฮะโอ้โหสวยงามนะครับ ต่อไปนะจะ พาไปชมรายละเอียดภายในตัวรถนะฮะออปชันเนี่ย ACV70 ให้อะไรมาบ้างนะครับ นี่ครับ เบาะหนังนะสภาพใหม่ๆนะครับปรับไฟฟ้า คู่หน้าเลยนะครับฝั่งคนขับเนี่ยจะปรับระดับได้8ทิศทางนะครับแล้วก็ฝั่งคนนั่งเนี่ย4ทิศทางนะครับพวงมาลัย multifunction มาพร้อม cruise control นะฮะความเร็วแปรผันแบบอัตโนมัติฮะชมอันนี้ push start มีให้เล่นด้านขวามือนะครับตัว shortcut ด้านขวานะครับก็จะเป็น traction control การลื่นการถลายนะฮะ auto start stop ไอ้ปุ่มตัวนี้ดีมากๆนะฮะประหยัดพลังงานนะเวลาเราติดไฟแดงนะครับเครื่องก็จะดับลงเวลาเราไฟเขียวนะฮะเราเหยียบคันเร่งเนี่ยเครื่องก็จะติดเองอัตโนมัติถือว่าเป็นการประหยัดพลังงานนั่นเองประหยัดน้ำมันนะครับเปิดฝาท้ายมีให้ตรงนี้ฮะเปิดฝาน้ำมันมีให้นะครับเดี๋ยวผมสตาร์ทรถให้ดูด้วยนะครับการเดินเครื่องอะไรต่างๆนะครับนี่ฮะรายละเอียดด้านข้างนะครับ กระจกออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับกระจกข้างเนี่ยสามารถตั้งเป็นออโต้ได้นะครับเวลาเราล็อกรถเปิดรถกระจกก็จะพับเก็บเปิดให้เองนะครับแล้วก็ที่เซตตั้งค่าเบาะนะฮะ Memory Seat มีให้2จุดสามารถเซตตั้งค่าได้เลยนะครับตามการใช้งานของเรานะครับ มาเดี๋ยวเข้าด้านในกันหน่อยดีกว่านะฮะ เหยียบเบรกกดปุ่ม Push Start ได้เลยนะครับคันนี้เป็น 2.0G เป็นเบนซินล้วนนะฮะการใช้งานดีนะฮะการอัตราการเร่งก็ดีนะครับ นี่ฮะโอ้โหจอแสดงผล MID นะฮะแบบดิจิตอลแบบนี้ครับไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ 85,419 กิโลเมตรครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พวกเข็มเรือนไมล์ก็หรูหรานะครับตามสไตล์ Camry นะครับคันนี้น่าใช้งานอีกหนึ่งคันนะใครที่หารถสไตล์ผู้บริหารไมล์น้อยๆนะครับแล้วก็ราคาดีๆเนี่ยแนะนำไปคันนี้เลยนะครับโครงสร้างดีแน่นอนนะคุณผู้ชมตามที่เราได้ชมกันนะครับสำหรับตัวจอเนี่ยเป็นจอทัชสกรีนนะครับระบบกล้องหลังกล้องถอยก็มีมาให้ครบคันนะเดี๋ยวผมใส่กล้องหลังให้หน่อยให้ดูหน่อยนี่ฮะ กล้องหลังกล้องถอยมีให้นะครับเซ็นเซอร์เตือนสิ่งกีดขวางมีให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับแล้วก็เส้นกะระยะขณะถอยจอดมีให้ครบคันนะคันนี้นะครับปรับเปลี่ยนระดับมุมมองได้นะครับใกล้ไกลนะครับแล้วแต่การใช้งานของผู้ชมนะครับ แล้วก็จอตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดเพลงได้นะเปิดวิทยุได้นะครับต่อเชื่อมสายต่อเชื่อมโทรศัพท์ได้เชื่อมบลูทูธได้นะครับนี่มีลูกเล่นให้เล่นเยอะนะครับสำหรับตัวนี้แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้ dual zone แยกซ้ายขวาอิสระนะครับแล้วก็หน้าปัดอะไรต่างๆก็เป็นแบบดิจิตอลนะฮะสีดำเป็น no black นะครับเพิ่มความหรูหราภายในตัวรถไฟ ambient light ตกแต่งมาให้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ตกแต่งด้วยลายไม้สีน้ำตาลเข้มๆแบบนี้ภายในคอนโซลนะฮะใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะ พวกภายในนะครับก็ใหม่มากๆนะดูสภาพเบาะนะครับโอ้โหสวยงามนะคันนี้นะครับคุ้มค่าเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์ที่ปลดระวางมาการดูแลรักษาดีอยู่แล้วนะครับนี่ฮะถัดมาด้านล่างนะครับจะเป็นรูเสียบชาร์จ USB มาให้1จุดนะครับแล้วก็ power outlet ให้1จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะเป็นที่ชาร์จมือถือแบบไร้สายนะครับเวลาเราขับขี่ทางไกลไปในสถานที่ต่างๆที่ไม่มี รูเสียบชาร์จรูปลั๊กนะครับของเราเนี่ยเอาโทรศัพท์มาวางได้เลยชาร์จเองนะครับ มีประโยชน์มากๆเลยสำหรับตัวนี้นะครับเปิดออกมาเนี่ยยังเก็บของได้อีกนะครับสำหรับตัวเกียร์นะครับเป็นเกียร์ออโต้เกียร์ถุงแบบนี้ฮะคุณผู้ชมนะครับใช้งานง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วก็ auto brake hold มีให้นะครับ parking brake เบรกมือไฟฟ้ามีให้แล้วก็ที่วางแก้วมีให้2จุดตรงนี้นะครับนี่คอนโซลตรงกลางตกแต่งมาด้วยสีดำนะครับนี่ฮะที่พักแขนนะครับใหญ่ๆใหม่ๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเปิดเข้ามานะครับใส่ของได้เยอะมากนะครับตรงกลางเนี่ย นะครับถัดขึ้นไปด้านบนนะครับจะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็แผงควบคุมไฟนะฮะก็ใช้งานได้ปกตินะครับด้านบนมีที่ใส่แว่นให้นะครับมีในรถที่ราคาสูงๆนะครับสำหรับคันนี้แอร์แบ็กให้มาถึง7ใบนะคุณผู้ชมแล้วก็กระจกเนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะฮะ โอ้สวยงามมากๆนะคันนี้นะครับคุ้มค่าฮะในราคา 729,000 บาทนะครับได้ไมล์ 85,000 โลไปใช้งานนะครับผ่อนฟรีดาวน์อยู่ประมาณเดือนละ 12,000 ตลอดอายุสัญญานะครับนี่ฮะ ภายในห้องผู้บริหารนะครับหรือว่าที่นั่งด้านหลังนั่นเองนะครับก็นั่งได้สะดวกสบายนะครับภายใน legroom กว้างๆนะครับมีไฟตกแต่ง ambient light มาให้ด้านใต้เบาะนะครับก็เพิ่มความหรูหราดูดีมีระดับในการใช้งาน Camry ขึ้นมานะครับนี่ฮะที่พักเท้านะครับกว้างๆแบบนี้สามารถเหยียดขาได้เวลาเรานั่งนานๆนะครับก็ไม่เมื่อยแอร์หลังมีให้2จุดนะครับมาพร้อมรูเสียบชาร์จ USB ให้อีก2จุดนะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้2ใบนะครับสำหรับคันนี้มีม่านหลังไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับด้านบนก็ไม่มีรอยเจิมลงยันใดๆสบายใจได้นะครับการขับขี่ดีฮะชม Camry รถสไตล์ผู้บริหารนะครับคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัยแล้วก็ความสะดวกสบายนั่นเองนะครับคันนี้ใครสนใจรีบติดต่อมาเลยนะครับที่ 088 899 4496 นะครับหรือจะ add ไลน์ ID มาที่ TOPPRP 92 ก็ได้นะครับ contact ด้านล่างมุมขวาต่อไปเนี่ยผมจะให้ดูห้องเครื่องยนต์นะครับ ว่าเป็นไงคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะฮะ โอเคฮะเปิดฝาหน้าขึ้นมานะครับก็จะมีโช้คค้ำแบบนี้ครับมีในรถ D segment ที่ราคาสูงๆนะครับสำหรับมือหนึ่งป้ายแดงตัวนี้เนี่ยออกอยู่ล้านกว่าเลยนะคุณผู้ชมนะครับเราขายแค่ 729,000 มาในราคารถมือ 2 ที่คุณภาพเกรด A นะครับเครื่องยนต์นะเป็นเครื่องยนต์ Toyota VVTiW นะฮะ 2.0 ลิตร เป็นเบนซินล้วนนะครับการใช้งานดีฮะคุณผู้ชมอัตราการเร่งก็ดีนะครับแล้วก็เดินเครื่องมาเงียบๆแบบนี้ฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวมีช่างผู้เชี่ยวชาญนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวออกให้ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวเช็คแบตเตอรี่ให้นะครับก่อนปล่อยรถทุกอย่างเราเช็คให้ครบนะฮะพร้อมปล่อยนะสบายใจได้นะครับบริเวณเบ้าโช้คยังเห็นรอยสปอตไม่น้ำอยู่เลยฮะคุณผู้ชมนะครับน็อตทุกตัวไม่มีการขันไขขยับนะคันนี้นะครับสภาพคานหน้าเนี่ยรูกลมสวยนะครับคันนี้ไม่มีชนหน้ามาแน่นอนนะคุณผู้ชมสบายใจได้นะครับ โอ้โหสวยงามมากๆนะไม่มีรอยคราบน้ำมันเกาะติดตัวน็อตแต่อย่างใดนะคันนี้นะครับ ฝาหน้าก็อยู่สภาพเดิมนะน็อตไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะครับลอนขึ้นรูปฝากระโปรงสวยงามชัดเจนนะครับรูระบายอากาศกลมสวยสติ๊กเกอร์คำเตือนยังอยู่ครบนะฮะ ฝาหน้าฝาเดิมแน่นอนฮะคุณผู้ชมฉนวนกันความร้อนก็อยู่สภาพเดิมใหม่ๆใหญ่ๆแบบนี้ฮะ นี่ครับแล้วฝั่งนี้ก็ไม่มีร่องรอยการขันไขขยับนะฮะเป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม นะครับพาชมกันรอบคันเรียบร้อยสำหรับตัว Camry ACV 70 หรือว่า Camry 2.0G เครื่องยนต์เบนซินล้วนปี 2019 คันนี้นะครับน่าใช้งานคุ้มค่ามากๆ และไมล์ 85,000 โลเนี่ยมีคันเดียวนะครับแนะนำว่าให้รีบติดต่อมาจองไว้ก่อนนะครับจองเพื่อมาล็อกรถเท่านั้นนะครับเงินจองเนี่ยผมไม่ได้ยึดนะฮะไม่ว่าจะจัดไฟแนนซ์ผ่านหรือไม่ผ่านคืนเงินจองให้เต็มจำนวนสบายใจได้นะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็รีบติดต่อนะที่คอนแทคด้านล่างมุมขวาได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับช่วงนี้ก็ช่วงสิ้นปีแล้วนะพี่ๆท่านไหนที่ เดินทางกลับต่างจังหวัดหรือว่ากลับบ้านปีใหม่นี้นะฮะก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับก็ปลอดภัยทุกเส้นทางนะคุณผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Top Camry มือ 2 ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฮะสวัสดีครับ